ฝากญาติโยมที่ชมคลิปด้วยแล้วกันนะญาติโยมที่มีความศรัทธาบอกประชาสัมพันธ์ไว้ก่อนว่าอาสมฤาษีเณรนะโยมนะน้ำไม่ท่วมหลายๆท่านเข้าใจผิดว่าอาสมฤาษีเณรน้ำท่วมน้ำยังไม่ท่วมยังเดินทางสะดวกสบายอยู่งานวันที่22 ตุลาที่จะถึงเนี่ยยังทำพิธีเหมือนเดิมพิธีกรรมในการครอบดวงเศรษฐีเหมือนเดิม 9:39 น.เนี่ยเราจะทำการบวงสรวงหน้าปู่ใหญ่เอามือเราทั้งสองข้างเนี่ยกำดอกดาวรวยคือกำความร่ำรวยและโปรยถวายองค์ปู่ฤาษีพรหมเมธนี่คือความศักดิ์สิทธิ์เป็นเคล็ดวิธีคราวนี้จะเข้าพิธีแล้วก็ใช้ตายางในการปั๊มมือของผู้ที่จะเข้าพิธีเนี่ยนะฝั่งหนึ่งจะเป็นยันจตุโรบังเกิดทรัพย์ฝั่งหนึ่งจะเป็นยันองค์พระจินดามณียันพระสังเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ให้มาบังเกิดความหมายพอเข้าพิธีปุ๊บก็จะทำการกล่าวองค์การบำบวงสรวงเชิญเลขเชิญยันเชิญครูบาอาจารย์พระเกจิที่มาในอาสมฤาษีเณรในวันนั้นทุกรูปจะเจิมฝ่ามือให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแป๊ะก็ดีหลวงปู่ตีก็ดีหลวงปู่แม้นก็ดีหลวงปู่อุทัยก็ดีอาจารย์กิติคมก็ดีและอีกหลากหลายองค์มากเจิมไปในยันประสิทธิ์ประสาทยันที่ปั๊มลงความมือนั่นแหละเขาเรียกว่าการครอบดวงเศรษฐีผู้เข้าร่วมประกอบพิธีจะได้รับเหรียญรุ่นเปิดดวงเศรษฐีใหม่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญทองแดงท่านละ1เหรียญดังนั้นก็ขอให้ท่านจะลงความศรัทธาและความเชื่อไว้แล้วกันใครมีความเชื่อความศรัทธาก็เดินทางมา